มาพี่น้อง ค่ำวันนี้ก็วันที่11ครับผม ลมดีเริ่มมาแล้วครับ4 โมงแรงตรงเป๊ะเลย นี่ครับลมพื้นก็ดีครับผมลมบนก็ดี ค่าลมตอนนี้อยู่ที่17กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม17กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ คืนนี้มันจะ drop ลงมา15กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแต่ว่าลมกระโชก อยู่ที่30กว่ากิโลเมตรครับลมกระโชกหนักพอสมควรคืนนี้นะ สำหรับ วันที่11โอเคครับลุยเลยดีกว่าครับผมลุยเลย วันนี้ก็มาในสนูใบสีขาวครับผม ใบสีขาวใบเล็ก ไหมก็ข้างละ10เส้นครับถูดินน้ำมันถักเข้ากันขาด คันนี้คันแข็ง พอสมควรครับพี่น้องแข็งแบบกลางๆไม่แข็งมากหรอก จะได้ยินเสียงที่มัน เติร์ดแหลมนิดนึงครับ เติร์ดแหลมนิดนึงไม่ทุ้มครับวันนี้ สนูขวดใบสีขาวครับโอเคครับลุยเลย วิ่งแป๊บเดียวก็น่าจะอยู่ครับผม วิ่งขึ้นไปแป๊บเดียวก็น่าจะอยู่ เดี๋ยวปล่อยตัวนี้เสร็จเข้าไปเอาสองห้องมาปล่อยครับผมวันนี้เอาขึ้นทั้งสองตัว ขึ้นปะทะเลยวันนี้ ไอ้สองเจอกับน้องเพนกวิน โอ้ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ย วิ่งไม่อยู่ครับผมเมื่อวานวิ่งไม่อยู่ เมื่อวานลมมาดึกครับแถวพิกัดนี้ลมมาประมาณ3 ทุ่มครับขึ้นไปแล้วอยู่เลยแต่ว่า ผมไม่ได้บินครับ3 ทุ่มมันดึกมาก ออกมาก็กระไรอยู่ครับลานวัดนะครับพี่น้อง สถานที่ก็เป็นลานวัดครับ มาปล่อยว่าวคนเดียว3 ทุ่มกว่าเนี่ยมัน ก็กระไรอยู่ครับผมมันก็กระไรอยู่ มีเสียวสันหลังอยู่ <laughs> เลยไม่ออกมาครับผม เลยไม่ออกมา แต่ถ้าหัวค่ำนี้ก็ได้อยู่ครับหัวค่ำไปถึงทุ่มกว่าๆเนี่ยได้อยู่ พระยังไม่นอน3 ทุ่มพระนอนหมดแล้วมาคนเดียวเนี่ยเสียวสันหลัง โอ้อยู่แล้วครับโอ้ลมบนแรงอยู่ครับพี่น้อง ตรงที่รี่เลยครับน้องเพนกวิน ลมบนดีอยู่ครับผมนึกว่าลมบนจะไม่ดี โอ้เหนื่อย ขี่ครับรีบหย่อนครับผมรีบหย่อนรีบหย่อน จะรีบเข้าไปเอาสองห้องออกมาลุย ผูกไว้นี่ก่อนครับพี่น้องผูกไว้นี่ก่อน หย่อนไปประมาณเกือบ200 เมตรครับ หย่อนไปแล้วเกือบ200 เมตร ผูกไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปเอาสองห้องออกมาปล่อยครับผมเอาสองห้องออกมาปล่อย โอ้ ขึ้นชันพอสมควรครับตอนนี้ ลมบนก็ ถือว่าใช้ได้อยู่ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ลมบนประมาณ 60% โอเคครับผมขออนุญาตเข้าไปว่าวก่อนครับช่วยแน่นอนครับช่วยแน่นอน นี่เด็กออกมาแล้วครับ FC ออกมาดูว่าวแล้ว
อีสานบ้านนอกคอกนาใจแกงมาจ่อยยังครับผม
มาครับพี่น้องตอนนี้ก็ เอาไอ้สองออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไอ้สอง นู่นครับหางผมมุยไว้อยู่นู่นครับถึงฐานปล่อยจรวดแล้วเดี๋ยวแค่เอา ไอ้สองไปผูกใส่หางครับ แล้วก็ปล่อยเชือกไป วิ่งเอาเลย ส่วนวันนี้ก็ใบพลาสติกครับ หัวปลาดุก สูตรจานกุ้งนี่แหละ หัวปลาดุกหัวเปเรบเซฟครับ ใบสีดำ ไม่ต้องกลัวครับความดังดังแน่นอนสนั่นหวั่นไหว ขันแข็งครับพี่น้อง บอกเลยว่าคืนนี้ไม่รอดครับสนูแต่แค่ อยากจะฟังครับสัก เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองครับ มันค่อยขาดเป็นเรื่องปกติของมัน อ่ะลุยเลย ลุยเลยครับผม จัดเชือกสายพานครับพี่น้องวันนี้เชือกสายพาน ตอนนี้ว่าวก็อยู่บนฐานปล่อยจรวดแล้วครับ ไอ้สองครับไอ้สอง วันนี้ใช้ฐานสองครับใช้ฐานสองในการปล่อยว่าว นี่ครับผม ใช้ฐานสองในการปล่อยว่าว เพราะว่า ฐานแรกมันแนวเฉียงครับฐานนี้มันจะตรงขึ้นไปตรงนี้ครับผมก็จะวิ่งขึ้นไปแนวตรง วิ่งขึ้นไปแนวหลังพระใหญ่ครับ เสียวอย่างเดียวครับพี่น้องเสียวตรงหางนี่แหละครับผมเสียวตรงหาง เพราะว่า มันจะ ผ้าเหลืองมันยังไม่ดีเท่าไหร่ครับผมมันยังมีฝอยครับมีฝอย เสียวตรงหางคล้องนี่แหละครับ เสียวตรงหางคล้อง ขอตั้งกล้องด้านหน้าแล้วกันครับผมขอตั้งกล้องด้านหน้าแล้วกัน โอ้ลมดีลมดีลมแรง เอามันตรงนี้แล้วกันครับพี่น้อง โอ้แต่มันย้อนแสงครับผม มุมนี้แล้วกันครับผม มุมนี้ยังพอทนอยู่ยังพอทนอยู่ โอเคครับลุยเลย อยู่แล้วครับผมวิ่งแป๊บเดียวนู่นครับ อยู่ใกล้กับจุฬาเลยจุฬาอยู่ด้านบน หางผ้าเหลืองตอนนี้ก็ ยังไม่แตกเท่าไหร่ครับผมยังไม่แตกเท่าไหร่ เพนกวินนี่นิ่งอย่างเดียวครับผมนิ่งเลยเพนกวินไม่ค่อยกระดิกเท่าไหร่ ลมถือว่าจวดอยู่ครับผมลม ถือว่าดีอยู่นี่ครับ อยู่บนหัวผมเนี่ยไอ้สอง โอเคครับผมหาที่หย่อนก่อน เดี๋ยวว่าวมันเกี่ยวกัน <coughs> เดี๋ยวว่าวมันเกี่ยวกันงานงอก มาพี่น้อง ตอนนี้ก็หย่อนเรียบร้อยแล้วครับผมหย่อนเรียบร้อยแล้ว เชือกสายพานสำหรับน้อง ไอ้สอง ดูครับเชือกสายพานมันขึ้นชันอยู่นะครับเชือกมันเบา วันนี้ไม่หย่อนยาวครับผม ไม่หย่อนยาวประมาณ200ต้นๆครับ200กว่าเมตรต้นๆ เพราะว่าคืนนี้ลมมันดีอยู่ครับผม ลมมันดีลมกระโชกอยู่ที่30กว่า เอาแค่นี้นะครับผม หย่อนสูงมากก็ไม่ดีกู้ลำบากครับ เอาพอดีพอดีครับ น้องเพนกวินสงสัยต้องเอาขึ้นมาผูกตรงโน้นครับ แถวลานวัดนู้นครับผมผูกตรงลานวัด ผูกตรงศาลาหลังนู้นครับในลานวัดเลยครับในเดินวัดครับผม โอ้ เมื่อยใช้ได้ครับเมื่อยใช้ได้โอเคครับผมช่วยแน่นอนครับช่วยแน่นอน มาพี่น้องนี่ครับ สำหรับเจ้าเพนกวินครับผม เจ้าเพนกวินเอามาผูกไว้ตรงนี้ครับผม หย่อนไปไม่สูงมากครับ200กว่าเมตรเหมือนกัน ครับผม นี่ครับว่าว นิ่งเลยครับผมนิ่งอย่างเดียวเลย สายนิ่งครับน้องเพนกวิน โอ้ครับ อีกตัวหนึ่ง สองห้องครับ ไอ้สองครับไอ้สอง โอเคผม ลุ้นด้วยกันครับ พรุ่งนี้เช้าจะยังไง ใครจะรอดใครจะล่วง โอเคผมจวด มาพี่น้อง สองทุ่มครึ่งครับผม สองทุ่มครึ่ง สนูก็เริ่มลั่นบ้างแล้วครับผมเริ่มลั่นบ้างละ ไอ้สองครับไอ้สองหางผ้าเหลือง ดูไลฟ์สไตล์การขึ้นของไอ้สองครับนี่ โอ้ ชันครับขึ้นชัน เชือกสายพาน 2.2 มิล เบากว่าเชือกเขียวครับผม อู้ หนักหน่วงครับหนักหน่วงลมตอนนี้ เริ่มแรงแล้วครับผม เดี๋ยวสักพักลมนรกก็จะมาครับคืนนี้ ดึงไม่ได้เลยครับผมดึงไม่ได้เลย จับได้อย่างเดียวดึงไม่กระดิกเลย ทางองค์พระใหญ่ก็ได้ยินเสียงสนูเจ้าเพนกวินอยู่ครับผม แหลมแหลม แต่แด่แด่แด่อยู่ทางนู้นครับผม วัดกันไปเลยครับระหว่างขวดกับพลาสติก โอเคพี่น้อง เข้าบ้านครับผม พรุ่งนี้เช้ามาลุ้นด้วยกัน แต่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวแน่นอนครับผมเพราะว่าว่าวอยู่ห่างกันพอสมควร เพนกวินผูกไว้ตรงวัดนู่น ตัวนี้ผูกไว้ต้นขี้เหล็ก ตอนนี้ลมกำลังเคลื่อนมาเรื่อยๆครับ ลมกระโชก30กว่ากำลังเคลื่อนมาเรื่อยๆน่าจะถึงแถวๆอำเภอเมืองสารคามแล้ว3 ทุ่มนี้แหละครับรู้เรื่อง เริ่มมีเสียงเติร์ดเกิดขึ้นแล้วครับผม แสดงว่าลมกำลังจะมาแล้ว โอเคพี่น้อง ลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้เช้าครับผมจุดจวด สบายดียามเช้าพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้องชาวว่าวทุกๆท่าน ครับว่าว สอดแจ้งครับผม สำหรับน้องเพนกวิน สนูยังลั่นอยู่เลยครับสนูยังลั่นอยู่ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ไอ้สองอยู่ด้านบนครับไอ้สองสนูดับประมาณตี 5ครับผมลุกขึ้นมาตี 5ยังได้ยินสนูอยู่เลย แต่ตอนนี้สนูเรียบร้อยไปแล้วครับน่าจะขาดเขาขาดไปเรียบร้อยแล้ว รอดครับสองตัวรอด กลายเป็นว่าสนูกวดครับรอดครับ ที่มันรอดเพราะว่าใบมันไม่ใหญ่มากครับผม <laughs> ใบมันไม่ใหญ่ใบไม่ใหญ่มากการดิ้นของใบเนี่ยมันก็เลย ดิ้นอยู่ในระดับหนึ่ง ไม่เหมือนใบพลาสติกครับใบพลาสติก อาจจะดิ้นแรงกว่านี้นิดนึง ดิ้นแรงแล้วมันกินเขาครับผม แล้วก็คันมันก็แตกต่างกันด้วยครับผม ไว้ตรงนี้ครับ ตอนนี้เอาลงยังไม่ได้ครับผม ว่าวตึงมากเอาลงยังไม่ได้เดี๋ยวสายๆกันครับ ประมาณ8 โมงค่อยมาเอาลง เคครับผมสายๆเข้ามาลงครับพี่น้อง ช่วยแน่นอนครับช่วยแน่นอน ช่วยแน่นอนครับผม